ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบเบอร์ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสอีกแล้ว เป็นรหัสที่หก ในแมป Toilet Tower Defense ครับ วันนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรจะตึงนะครับ เป็นรหัสเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคนดูนะ ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยว่ามีอะไรบ้างขอความร่วมมือคนดูทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับ ถ้าทำครบแล้ว เราไปเริ่มดูกันเลย Let's go ต่อไปนะฮะเราก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันดีกว่าครับไม่รอช้านะครับ ไปที่ unit ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมหาเทพแบงค์แบงค์ได้เปิดร้านผ่อนตัวละครต้องขอบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นร้านแรกแห่งประเทศไทยเลย หรือที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่รับผ่อนตัวละครในแมป Toilet Tower Defense นะครับผมแล้วก็มีผ่อนเพชรผ่อนไอเทมในเกมด้วยนะครับ และก็ผ่อน Robux ใครสนใจเข้าไปติดต่อได้ที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ในนั้นเลยนะครับมีผ่อนไปใช้ไปแล้วก็ผ่อนครบรับของแต่ในส่วนนี้นะครับมหาเทพแบงค์แบงค์แนะนำเป็นผ่อนไปใช้ไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ตัวละครไปเล่นด้วย แล้วก็ผ่อนไปด้วยเล่นไปด้วย โคตรจะตึงเลยนะครับทุกคนนะ Wallet ก็สามารถผ่อนได้เริ่มต้นแค่สิบบาทเองอะครับคนดูอ่า เป็นยังไงกันครับผมน่าสนใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมไปทักในเพจมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ตัวแรก Hyper Upgrade Titan ตัวแรกครับคนดู ตัวที่สอง Green Laser Cameraman นะครับผม ตัวที่สามครับ Santa ที วี Man ครับคนดู และตัวที่สี่ Speaker Man นะครับคนดูบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับคนดูบอกเลยนะช่องช่องมหาเทพแบงค์เขาพร้อม post office อยู่แล้วนะครับ ง่ายๆนะคนดูแบบมาโหดๆจัดๆเลยอ่ะนี่นะครับผมก็มีประมาณสี่ตัวนะครับผมส่วนใน shop นะครับมีอะไรบ้างครับคนดูดู Lucky Boost ไม่มีครับผมอ่า Coin Boost ไม่มีครับนะครับ แล้วก็ไม่ได้เติม วี พี นะครับผมก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของนะฮะ coin นะครับคนดูก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เพชรนะฮะ ไม่มีเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยครับผมช่องมหาเทพแบงค์เนี่ย ที่อยากจะ post office ใน อี พี ที่หกเนี่ยต้องขออภัยคนดูด้วย พี่ไม่ได้ไลฟ์สดใน YouTube เลยนะครับ เพราะว่าปัญหาอินเทอร์เน็ตกากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วย ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ใน TikTok นะครับ TikTok ก็เลยเอามาโพสต์ออฟฟิศให้คนดูแล้วกันนะครับผมในการโพสต์ออฟฟิศนะคนดูนะ มีตัวละครตามนี้เลยแล้วกันนะครับผม hyper แค่นี้ก็พอแล้วโหดละเอาไปขายได้แบบตึงๆอ่ะเออหรือจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้นะครับผมประมาณนี้คนดูเนาะแล้วบอกคนดูก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าได้รหัสพี่ไปแล้วสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะ คนดูรหัสผมไม่ติดเมลไม่ติดอะไรนะ สามารถดึงกลับได้เลยนะครับ เออเอาไปใช้ของเป็นของคนดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะเทรดตัวละครให้ตัวเองก็ได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ แล้วแต่คนดูจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ มันคือการโพสต์ออฟฟิศไปแล้วนะครับผม อืมผมก็ให้คนดูไปแล้วเนาะใน อี พี ที่หกนะครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการแจกรหัส อี พี ที่หกนะครับโหดปะผมบอกเลยนะครับว่าสามารถลงด่านได้เลยแบบชิลๆไม่ว่าจะเป็น Easy Mode นะครับคนดู Hard Mode นะครับผมหรือ Nightmare Mode เนี่ยคือแบบง่ายมากๆ อย่างที่บอกแล้วนะครับผมเซตนี้ตึงๆ บอกเลยว่าเซตนี้ตึงๆนะครับคนดู ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีกครั้งด้วยนะครับผมสำหรับช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะ และใครยังไม่กดรีบกดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมี อี พี เจ็ด อี พี แปด ไปเรื่อยๆนะคนดูนะ โอเคครับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และใช่ก็ฝากกดแชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีวัสดีครับ